ออกสตาร์ทเช้าวันนี้ครับไปด้วยการประกาศรายชื่อ ยี่สิบสาม ขุนพลของช้างศึกทีมชาติไทยในการลงเตะฟุตบอลคิงคัพต้นเดือนหน้านะครับเป็นการประกาศรายชื่อของขุนพลลงเตะในฟุตบอลชิงถ้วยพระราชทานคิงคัพครั้งที่ สี่สิบสี่ ครับจะลงเตะด้วยกัน สอง วันครับ สาม และ ห้า มิถุนายนนี้ที่สนามราชมังคลากีฬาสถานครับจะมี สาม ชาติครับร่วมเตะกับทีมชาติไทยประกอบไปด้วยจอร์แดน ซีเรีย และ ยู เอ อี หรือว่าสหรัฐอาหรับเอมิเรตส์ครับเมื่อวานนี้โค้ชซิโก้นั้นได้ประกาศรายชื่อขุนพลทั้ง ยี่สิบสาม รายชื่อออกมาแล้ว ปรากฏว่าเมืองทองครับติดเข้ามาถึง สิบ รายครับเรียกได้ว่าขาดเพียงแค่คนเดียวก็จะลงเตะได้ครบทั้ง สิบเอ็ด คนครับก็นำมาโดยเจ้ามุ้ยธีรศิลป์แดงดา ชนาธิป สรงกระสินธ์ กวินทร์ ธรรมสัจจานันท์รวมทั้งธีราทรบุญมาทันครับแบ็กซ้ายคนใหม่ครับที่เพิ่งจะย้ายมาร่วมทีมจากทางด้านบุรีรัมย์ครับก็เรียกได้ว่าทุกคนนั้นแทบจะเป็นตัวหลักที่
ครับก็จริงๆแล้วนะก็ เขาเรียกว่า เบียดหัวใจ
ยกมาจากชุดคัดบอลโลกรอบ
นะครับก็กด
สิบสองทีมสุดท้ายนะครับขณะที่คนอื่นครับก็ยังส่งเข้ามากันครบนะครับไม่ว่าจะเป็นเกริทวีการจากชลบุรี
กดดันพอสมควรนะครับ เราก็อย่างที่บอกนะเราเป็นเขาเรียกว่า ม้ารองบ่อนนะครับ
เอฟ ซีนฤบดินทร์วีรวัฒโนดมจากบุรีรัมย์ยูไนเต็ดและก็มีดาวรุ่งติดเข้ามาหลายรายครับไม่ว่าจะเป็นบดินทร์ผาลาจากบางกอกกลาสทศวรรษลิมวรรณเสถียรจากอาร์มี่ยูไนเต็ดนะครับรวมทั้งสุพรรณทองสงจากเมืองทองด้วยและมีหนึ่งเดียวจากดิวิชั่นหนึ่งนะครับก็คือธนาชนบุตรจากการท่าเรือครับเป็นหนึ่งเดียวจากยามาฮ่าลีกวันครับ
ก็
ไทยครับจะลงสนามนัดแรกพบกับซีเรียวันศุกร์ที่ สาม มิถุนายนนี้เป็นคู่ที่สองนะครับในเวลา สองทุ่มและผู้ชนะจากคู่นี้ก็จะลงเตะในรอบชิงชนะเลิศวันที่ ห้า มิถุนายนต่อไปครับ